อ่ะยังอยู่กันที่เรื่องของโควิด สิบเก้า ครับที่ตอนนี้นี้คนบันเทิงหลายคนอย่างที่เราได้รายงานไปก่อนหน้านี้ว่ามีคนบันเทิงหลายคนนั้นออกมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันต้านโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า เราไปประมวลดูกันสักหน่อยในรอบวันนี้เนี่ยมีใครนะฮะออกมา ร่วมช่วยเหลือนะฮะในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์และก็ร่วมเป็นกระบอกเสียงในด้านนี้กันบ้างครับต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในรอบนี้เนี่ยหลายคนนั้นทำให้หลายคนเนี่ยต้องเขาเรียกต้องกักตัวอยู่บ้านหลายคนกระทบนะฮะซึ่งส่วนคนบันเทิงเองนะครับก็ไม่อยู่เฉยนะฮะออกมาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกระบอกเสียงอย่างที่เราได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้นะครับเรามาเริ่มกันที่สาวศรีต้าเจนเซ่นกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งศรีต้าเนี่ยเธอก็ได้ออกมามอบกำลังใจเนี่ยให้กับ คนในบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่ต่อสู้กับโควิดนะครับโดยการเข้าครัวนะฮะลงมือทำกับข้าวนะครับโดยเมนูโปรดก็คือผัดมักกะโรนีไก่นะครับส่งมอบให้กับ โรงพยาบาลศิริราชจำนวนหนึ่งร้อยกล่องนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่ง คนนี้ก็มีหลายคนออกมาชื่นชมเพราะว่าทั้งเป็นคุณแม่ลูกอ่อนและก็ยังทำอา อาหารส่งเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์อีก
อืม
อีกหนึ่งคนนะครับพระเอกวิกหมอชิตนี่อย่างหนุ่มไมค์ภัทรเดชครับก็ออกมาเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ออกมามอบน้ำใจนะครับโดยคนไมค์ก็โพสต์บอกว่าเขาเดินทางไปบริจาคน้ำดื่มนะฮะหลังจากที่ทราบว่าโรงพยาบาลนั้นขาดแคลนน้ำนะครับซึ่งเขาก็รีบเอาน้ำดื่มจำนวน หกพัน ขวดเนี่ยมามอบให้กับทางโรงพยาบาลนะครับและก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนั้นได้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับรวมถึงฝากบอกกับทีมแพทย์พยาบาลด้วยนี่คือน้ำดื่มที่หนุ่มไม้นะฮะได้นำมามอบให้นะครับด้านหนุ่มเกรทวรินทร์ก็เหมือนกันนะคุณปูนคุณผู้ชมครับก็ชวนเพื่อนๆพี่น้องๆแสดงเนี่ยมาช่วยกันเปลี่ยนคลองถ่ายให้เป็นห้องครัวแล้วก็ทำผัดไทยนะฮะส่งมอบนะครับให้กับคณะแพทย์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับผมมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกันซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ทุกที่นั้นนะฮะก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยในช่วงของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะฮะโดยคุณเกรซก็ได้โพสต์ภาพนะฮะบรรยากาศตั้งแต่การทำผัดไทยไปจนถึงการแพ็คใส่กล่องแล้วก็นำไปมอบให้ถึงมือกับ ทีมแพทย์ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งคนนี่เจ้าของเขาเรียกว่าเจ้าของบทนางร้ายในละครที่เรานึกถึงนั่นก็คือคุณกิ๊กวัจนีนะฮะก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยนะฮะคน
ค่ะ
เมืองคอนนะฮะนครศรีธรรมราชนั่นเองเอ่อซึ่งเธอและก็บริษัทเนี่ยก็ได้ร่วมบริจาคเจลแอลกอฮอล์นะฮะจำนวนสองร้อยลังนะครับนะฮะสองร้อยลังนี่มีมีทั้งหมดเนี่ย สี่พันแปดร้อย ขวดด้วยกันมูลค่ากว่า หนึ่งล้านสามแสนบาทนะฮะส่งต่อให้กับนายระวีนะฮะจิรศักดิ์วัฒนานะฮะเลขานุการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับเพื่อนนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนและก็บุคลากรทางการแพทย์นะฮะที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถือว่าที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกวันนะฮะทำให้ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนติดเชื้อสะสมถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเธอก็เลยนำในส่วนนี้เนี่ยไปส่งมอบเพื่อเป็นกำลังใจให้นะฮะนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มฮะคุณปูนครับก็คือหนุ่มเก้าจิรายุและก็แม่ก้อยนั่นเองที่ได้ยื่นน้ำใจนะครับให้กับ
ค่ะ
ทีมแพทย์โรงพยาบาลนะครับผมสนามจันทร์ทรุเภสัชนะครับผมที่โรงพยาบาลสนามนั่นเองโดยการส่งขนมและก็น้ำกว่า หนึ่งพัน ชุดนะฮะให้กันนะครับเพื่อไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยและก็คนที่เดือดร้อนนะครับผมรวมไปถึง คุณอาร์ตพศุตม์ด้วยนะฮะที่ยังคงเดินหน้ามอบชุด พี พี อี นะฮะให้กับบุคลากรทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องโดยคุณอาร์ตก็ออกมาบอกอัปเดตว่าตอนนี้ได้ได้ส่งมอบชุด พี พี อี ไป เพิ่มอีกนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ชุดก็รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก เก้าพัน ชุดซึ่งตั้งใจว่าจะส่งมอบให้ครบ หนึ่งหมื่น ชุดภายในวันอาทิตย์นี้นะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งหนุ่มก็คือหนุ่มกลัฟคณาวุฒิเหมือนกันนะครับที่เพิ่งจะได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเมื่อตอนเช้านี้นะครับชวนแฟนๆนั้นร่วมการระดมทุนนะครับเพื่อนำไปช่วยเหลือนะฮะให้กับโรงพยาบาลนะครับที่จะไปต่อต้านโควิด สิบเก้า นั่นเองนะนี่คือภาพของคนบันเทิงนะฮะที่ออกมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกับในการช่วยเหลือโควิด สิบเก้า และก็ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้ด้วยนะครับคุณปูนอืม
ใช่ค่ะ